สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวลาวบ่าวแถงคนพลัดถิ่น มื้อนี้สาวบัวก็สิมีสาระดีๆ นำมาฝากมาต้อนพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง ในเรื่องที่ว่าสาวบัวสิมาเว้ามื้อนี้เนาะ กะต้องขอบอกไว้ก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นข้อมูลส่วนตัวเนาะพี่น้อง หรือว่าเป็นวิธีการส่วนตัวของว่าสาวบัวเนาะ กับบ่าวใบเนาะพี่น้อง ที่ว่าได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันของการดูแลพืชผักอิหยังต่างๆ เนาะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับคนอื่นเนาะพี่น้อง เพิ่นดูแลแบบใดในส่วนของเพิ่นกะบ่ฮู้เนาะพี่น้อง แต่ว่าในมื้อนี้เฮาสิมาเว้าถึงวิธีการของเฮาเองเนาะพี่น้อง กะคือในเรื่องที่ว่าสิมาเว้ามื้อนี้เนาะพี่น้อง กะคือเป็นเคล็ดลับเนาะ สิมาเผยเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ในการดูแลเคลเนาะพี่น้อง เคลนี่ก็คืออย่างพี่น้องฮู้อยู่แล้วเนาะว่าเคลนี่คือมันเป็นพืชผักที่ว่าให้คุณค่าทางอาหารสูงเนาะพี่น้อง มีโปรตีนสูงเนาะพี่น้อง สำหรับคนใดที่ว่าฮักสุขภาพหรือว่าฮู้อยู่แล้วเนาะว่าเคลนี่มันมีประโยชน์ทางด้านใดแน่เนาะ เพิ่นสิฮู้อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเคลคือเป็นที่ต้องการของคนหลายๆ คนเลยแหละเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็อยากมาเว้าถึงเคล็ดลับเนาะ สำหรับการดูแลเคลเนาะ เพื่อว่าคนใดที่ว่าเป็นมือใหม่เนาะ ที่ว่าอยากปลูกเคลเนาะ ก็อยากให้เบิ่งคลิปนี้เนาะพี่น้อง แต่ก่อนที่ว่าเฮาสิมาเว้าถึงเคล็ดลับเนาะพี่น้อง เฮาก็อยากบอกให้ทุกคนฮู้ก่อนว่าฟาร์มของเฮานี่คือเป็นฟาร์มอยู่เทิงดาดฟ้า แล้วก็เป็นฟาร์มที่ว่าปลูกพืชผักแบบปลอดสาร หรือว่าปลูกในระบบอินทรีย์เนาะพี่น้อง เนาะ เฮาก็สิให้ทุกคนเห็นภาพแบบรวมๆ เนาะพี่น้อง คือฟาร์มของเฮานี่คือเฮามีระบบจัดการกันแบบนี้ หรือว่าเฮาปลูกกันในวิธีแบบนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าในภาคส่วนของหลายๆ คนนี่เนาะ อาจสิบ่คือกันเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าวิธีการคร่าวๆ ในการดูแลของเฮาเนาะพี่น้อง สำหรับคนใดที่กำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่เนาะพี่น้อง ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ หรือว่าถ้าผู้ใดที่ว่ายังบ่ทันได้ติดตามก็ฝากกดติดตามช่องสาวลาวบ่าวแถงให้นำแหน่เด้อพี่น้องเนาะ คือสิ่งที่เฮาสิมาเว้าในมื้อนี้เนาะพี่น้อง เคล็ดลับของเฮานี่ก็คือเป็นเคล็ดลับแบบง่ายๆ เนาะ ที่ว่าคิดว่าหลายๆ คนก็น่าสิเฮ็ดได้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีหยังยุ่งยากเนาะพี่น้อง คือเฮาดูแลกันด้วยแบบวิธีธรรมชาติเนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นพืชผักแบบปลอดสารโดยที่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปหาหยังมาเพิ่มเติมหรือว่าเสริมเข้าไปเนาะ อันนี้คือสังเกตจากต้นผักของเฮาเนาะพี่น้อง เห็นบ่ ผักของเฮานี่ ก็คือแบบ ใบอวบๆ เนาะพี่น้อง แล้วก็ต้นก็แข็งแฮงเนาะ อันนี้คือเป็นเคลที่ว่าปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆ เนาะพี่น้อง เริ่มจากมื้อเพาะเมล็ดเลยเนาะ นี่แหละ เฮาก็สิได้อยู่ประมาณนี้เนาะ เคล็ดลับของเฮาเนาะพี่น้อง ก็คืออยู่ที่ดินเนาะ คือวิธีการปรุงดินหั้นล่ะ หลักๆ เลยก็เป็นเรื่องของการปรุงดินเนาะพี่น้อง คือสูตรปรุงดินของเฮานี่เนาะพี่น้อง คือถ้าผู้ใดที่ว่ายังบ่ทันได้เบิ่ง หรือว่ายังบ่ฮู้เนาะ หรือว่าสนใจอยากไปเรียนรู้สูตรปรุงดินของเฮาเนาะ ก็สามารถย้อนเข้าไปเบิ่งในคลิปก่อนๆ ได้เนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นสูตรปรุงดินอยู่ฟาร์มของเฮาเอง แล้วก็เฮาก็นำมาปลูก แล้วก็เห็นผลเนาะพี่น้อง คือจั่งพี่น้องเห็นอยู่ในตอนนี้เนาะพี่น้อง ส่วนว่าเคล็ดลับอื่นๆ เนาะพี่น้อง ก็คือเคลเป็นผักที่ว่าบ่ต้องการแสงแดดสูงเนาะพี่น้อง อันนี้หลายๆ คนก็อาจสิฮู้อยู่แล้ว หรือว่าบางคนที่ว่าเป็นมือใหม่ที่ว่ายังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง ก็อยากบอกให้ฮู้ว่าเคลนี่คือ เวลาเฮาปลูกนี่คือเฮาบ่ควรปลูกในกลางแดดแจ้งๆ เลยเนาะพี่น้อง เฮาควรสิหาแบบฮ่มให้เขาแหน่จักหน่อย คือยกตัวอย่างของเฮาเนาะพี่น้อง ฟาร์มของเฮาคือเฮาสิปลูกในโต๊ะแบบนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิมีหลังคาเนาะพี่น้อง หลังคาลักษณะแบบนี้เนาะ แต่ก็บ่หมายถึงว่าต้องให้ทุกคนไปเฮ็ดคือเฮาเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้คือให้เบิ่งคร่าวๆ เนาะ อันนี้คือเป็นหลังคาที่ว่ามุงด้วยพลาสติกชั้นหนึ่ง แล้วก็สแลนอีกชั้นหนึ่ง เพื่อว่าพรางแดดเนาะพี่น้อง หรือว่าถ้าผู้ใดที่แบบว่าบ่มีโครงหลังคาแบบเฮาเนาะพี่น้อง ก็สามารถเอาสแลนเอาอิหยังมาคลุมก็ได้ หรือว่าอยู่ใต้ฮ่มไม้ก็ได้เนาะพี่น้อง อาจสิอยู่ในตามบ้านตามหยังจั่งซี้เนาะพี่น้อง หรือว่าอาจสิอยู่ในแบบว่าเป็นสวนเนาะพี่น้อง ก็อาจสิหาสแลนมาคลุมให้จั่งซี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเนาะ ที่ว่าหลายๆ คนก็อาจสิฮู้ และก็มีบางภาคส่วนก็อาจสิยังบ่ฮู้มาก่อนเนาะ คือเคลนี่บ่ต้องการแสงแดดสูงเนาะพี่น้อง คือถ้าสิให้ดีก็คืออยู่ในฮ่มเนาะพี่น้อง ฮ่มนี่ ฮ่มเท่าใดก็ได้เนาะ คือสิบ่มีปัญหาสำหรับเคลเนาะพี่น้อง แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งคือเคลนี่เป็นพืชที่ว่าต้องการน้ำหลายเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นคือเวลาเฮาหดน้ำนี่ก็คือเฮาสามารถหดไปได้เลยเนาะพี่น้อง คือเฮาบ่ต้องย้านว่ามันสิแฉะ หรือว่ามันสิบวมน้ำเนาะ คืออยู่ฟาร์มของเฮานี่เฮาหดมื้อหนึ่งสามเทื่อเนาะพี่น้อง คือหดเช้าเที่ยงแลงเนาะ อันนี้ก็คือเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งเนาะ ที่ว่าอยากมาเผยแผ่ให้พี่น้องหลายๆ คน โดยเฉพาะก็เป็นมือใหม่เนาะพี่น้อง ที่ว่าอยากปลูกเคลไว้กินเองอยู่ในบ้านเนาะพี่น้อง ก็สามารถนำไปทดลองใช้ได้เนาะพี่น้อง เนาะ เคลของเฮานี่คือ ตอนนี้นี่คือพร้อมตัดได้แล้วเนาะพี่น้อง อายุเพียงเดือนกว่าๆ เท่านั้นเนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นวิธีการปลูกแบบธรรมชาติเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่แฮ่งเป็นเรื่องง่ายอยู่แล้วที่ว่าทุกคนต้องเฮ็ดได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าวัตถุดิบที่ว่าเฮานำมาใส่ก็คือนำมาใส่จากธรรมชาติทั้งนั้นเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเศษอาหารหรือว่าอิหยังนี่ คือเฮานำเอาเศษอาหารนี่มาแปลงเป็นปุ๋ยเนาะพี่น้อง ซึ่งในภาคส่วนนี้คือสาวบัวก็เคยได้เฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับของฟาร์มเฮาคือกันเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดที่ว่ายังบ่ทันได้เบิ่งก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ เพราะว่ามันเห็นผลจริง แล้วก็อยากมาบอกต่อ แล้วก็อยากเชิญชวนเนาะ สำหรับคนใดที่ว่าอยากทดลอง แต่ว่ายังบ่ฮู้วิธีการสิเริ่มต้นเนาะพี่น้อง ก็อยากให้เบิ่งคลิปของเฮาเนาะเป็นตัวอย่างเนาะ เพราะว่าคลิปของเฮานี่คือเฮาสิเน้นแบบว่าเผยแผ่เนาะพี่น้อง คือเฮาก็อยากเผยแผ่ให้ทุกคนได้ฮู้เนาะในวิธีการของเฮาเนาะพี่น้อง หรือว่าถ้าผู้ใดที่ว่าสนใจอยากมาเรียนรู้กับเฮาก็ยินดีเนาะพี่น้อง ทักเข้ามาได้เลยเนาะ คืออยู่ฟาร์มของเฮานี่เพิ่นก็สิเปิดคอร์สแบบว่าอบรมเนาะ เกี่ยวกับวิธีการปลูก วิธีการปรุงดิน วิธีการอิหยังต่างๆ ที่ว่าทุกคนอยากฮู้นี่ คืออยู่ฟาร์มของเฮาสิมีคำตอบให้ ถ้าผู้ใดสนใจก็คือทักเข้ามาได้เลยเนาะ เฮายินดีต้อนรับ หรือว่าถ้าผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมมาเที่ยวเบิ่งฟาร์มของเฮาเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเนาะพี่น้อง ทักเข้ามาเลยเนาะ นั่นล่ะ นี่ก็คือเป็นเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ เนาะ ที่อยากมาเว้าให้พี่น้องสำหรับมือใหม่เนาะพี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็เพื่อว่าสิได้นำไปปรับปรุง แล้วก็แก้ไขในวิธีการที่แบบว่าเฮาเคยได้เฮ็ดมา ซึ่งมันอาจสิบ่ได้ผล แต่ว่าถ้าไปทดลองเบิ่งตามที่ว่าสาวบัวได้เว้านำเนาะ อาจสิเห็นอิหยังเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ได้เนาะพี่น้อง หรือว่าถ้าผู้ใดที่ว่ามีข้อมูลดีๆ หรือว่ามีวิธีการดูแลดีๆ ได้กว่านี้เนาะพี่น้อง ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาเพิ่มเติมได้เนาะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือว่าแลกเปลี่ยนความฮู้นำกันก็ได้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็ขอฝากไว้นำเนาะพี่น้อง สำหรับช่องสาวลาวบ่าวแถงคนพลัดถิ่นเนาะพี่น้อง ก็ฝากให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้อง